สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NaTtiNess Channel แนทเป็นผู้ช่วยพยาบาลทำงานอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ตามติดชีวิตผู้ช่วยพยาบาล ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาเลยค่ะ